มันสังฆทานครัวกูจะเอาไปหอดไปหัวกูไปหอดครัวกูได้ ไปหอดครัวพูน บนสังฆทานครัว
มาสังฆทานครัว
ไปหาเนี่ยคุยไปบอดครัวผมมาสังฆทานครัว
เขาบ่ได้ว่าแนวใด
ต้มนะ
โหลด ถ่ายพูดยากก็น้ำจะได้
เบิ่งไปเบิ่งบรรยากาศ
เออไปเบิ่งป้าป้า
ทอดปลา ทอดปลานิ่น
เออ กูดำนาบ่ มึงเห็นยังกูบ่รับโทรศัพท์กูผู้สาว เออ กูเดียวว่ามึงบ่ทันได้ไปนะกูกำลังว่าสิเอาบอกให้ซื้อมาม่าให้กูแหน่ของมึงอยากกินต้มมาม่าเบียด
บ่มีคน
เฮ้ย โอ้ฮะแล้วบ่มีคนรับโทรศัพท์กูก็เลยอยากกูอันมาสังฆทานอยู่ครัวอยู่บ้านอัน พี่ได ทุ่งหลวงพี่ได เออ เออในหน้าไม่หวันคือลงมาหน้าไม่หวันเลย สังฆทานทอดป่าอยู่
สิต้มไก่
โอ้มาถ่ายเอาแม่นะแม่ถ่ายตะป่า มันนี่มันนี่ เด้อพี่น้องมื้อนี้มาสร้างกระทานเด้อทอดปูทอดปลาเด้อพี่น้องเด้อ เอาแม่เขากล้องฮื้อทินระบาดดิ <laughs>
ต้น
ก็ได้แหละ
ให้บักขนาดเมื่อบักพักเปิดบักพักเน่าอยู่เจ้เฮือนเน่า
อันนั้น เนี่ยเขาเองที่ชี้น้ำบ่าวเขาพา ว่าอะไร มันจะแพงเราเห็นพอดีเราถ่ายรูปยางมือนะเองที่ชี้เหมือน
มันท่านได้เหียนเลยเนาะ
เออมันเต็มคลิปแล้วก็อัดไว้แล้วไปเอาข่ามาให้แน่ลูก
ที่นั่งนี่อยู่มันบอกว่าพื้นนะ
อยู่ไส
เอาข่าหน้าไม่เทียน
เออ
แต่แป๊บให้ได้เห็นขาเฉพาะนี้บ่ อ้าวบอกมาแล้วมาน้ำมาปูพี่จ้ะ
นี่บักมี่นะ
น้ำมาปูอ่ะ ใครเบิ่งดู
จะล้างมาได้บักมี่
มักมี่
มีแน่ลำไยแน่มาสังฆทาน น้ำสุกน้ำหวานถูกอัดไปในนี้จะล้าง
อ้าวมานั่งพี่เลย
อะไรเฮ้ยอันนั้น
เฮ้ยกูกายมากกว่าสีเบ้ปากใส่มึงบ่มีสมบัติเสียนบ่
เมื่อแม่สุกี้สุกะนะเอา
หมูกระทะพอลุงซื้อมา
หมูกระทะกับมาเฮ็ดสุกี้เอาเด้อลูกเด้อ
กูละคอยจะแบบเนี้ยจะไปขายหายังได้กับ
เออ เออ เออนี่นะนี่นี่
หมูกระทะเพิ่นเอามา
หมูกระทะกับมาเฮ็ดสุกี้เอา
เอ็งลงสอน
เออ
อู้เอาบ่
แม่พาหมอก่อนไปในน้องนะน้องเฮ้ย
บ่บ่ได้ไงพวก ปิ้งปิ้งเอาปิ้งเอา
ปลา
ไปฝุ่นน้องหายไปน้อง
กระหมอกหมอกะค่ะ
ใช้พักครับตัวหลัง
ไม่ใช้สันพริกพริก
เอามาใส่
พริก
ไม้มนกูเห็นจองอยู่ในสายจองอย่าง
ใส่ตะจองมันอ่ะ
เออยันบอกโอ๊ก
ได้แล้วบ่
เบิ่งในกล่องคืองาม
งามบ่
เฮ้ยอ่ะอันนี้นี่
เห็นบ่บาน
เอา เตี้ยมึงพ่อเลยบอก
แซ่บแล้ว
ฮะ
แซ่บแล้ว
มักลำไยทามาดอนกว่า เอาใส่ผ้าขาวนะมักลำไยนะดอน
นั่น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 ในกระสอบข้างหลังน่ะ
มักลำไยมักลำไยใส่แน่ป้าท่านจันทร์แล้วหามาใส่ผ้าขาว เออเออได้ใส่เลย
ไปก่อน เฮ้ยกุ้งนะนะเฮ้ยมันเต้นออกตัวนี้จักเลยค่ะ
มาพี่ เอาไปหน่อยลงยูทูบไปนั่ง
ทานนะมันคนละเตายี่ห้อคนละกาเบอร์บริบุนเบอร์เดียวกัน
อันนี้ซีมได้บ่วะ
ตอนใหญ่นั่นแหละ
ว่าเอาจนหมดเลี้ยวน้ำให้เป็นอะไร
ว้า
ว้า
แม่เฮาไหนกู
แล้วกระบาบของยาพอได้อันนี้นะ
มันหยังมันหยังเขาจะพ่อจะครู
หมูกระทะเมื่อคืนเอื้อยกิน อันนี้บ่หมูกระทะ
สร้างจากสุดนี่
สองสูตร
สุดละห้าสิบห้าพัน
อืม
พอกินอยู่เบิดมือเนาะ
มันก็มีน้ำจี้มาบ่
อืม
มีถูกอย่าง
เออ มีน้ำจิ้ม แล้วก็มีเครื่องปรุง
เอาเองเลยเขาได้หลายกว่า
เอาอยู่ใส่
บัตรทาโพ
ซื้ออยู่ใส่
บัตรทาโพพอลุงสั่งมา
อันใด
แซ่บเลยเฮ้ยปรุงเราเป็นยังอันนี้นะ
แซ่บแล้วโอเคมันปะ
เสียนเพิ่งได้เสียลง
หมูกระทะเห็ดเป็นสุกี้เบิ่งหน้าคนเห็ด
คือบ่ตัดเนี่ยพี่
ตัดแล้วเด้ตัดปุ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 ดเด้มันหักนั่น
คือยังซูนกันอยู่
แกงหน่อไม้
กินข้าวป่าเด้อ
ป้าขับป้าเด้อขับป้าเด้อพี่น้อง
ทั้งกระทาพี่ยิบ สิเฮ็ดง่ายเลยซีด
บาทหนึ่ง
เอาบ่วงมาถวยที่เอาถวยมาใส่
เอาไป
เอาข้าวกันทั้งหมด
เป็นจันข่อยเนาะจ้ะ หมอหมอว่างเตาว่าง
ตอนหนึ่งกูก็งงแต่ตอนที่สองกูจักแล้วหมูกระทะ จักแม่นเพียงว่าแกงหมู หมูหมู มีหกแกงหมู ดะโมหันหน้ามาดู ยิ้ม ยิ้มดูดะ กูไปถ่ายโยโฟ